ลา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 ล่ลานาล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 า เฮ้ยเอาใจชัดไหมเข้าใจห้าแหงกล้งรูดอฟอีกแล้วสินะโถเอ้ยไม่ฉันจะคอยช่วยเขาจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยอ้า แฮงฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอย่าทษอฉันเลยูด็ฟนี่ฉันเองกีกีเออเออเออฉันนึกว่านายเป็นแฮงฉันเห็นนายกับแฮงเมื่อกี้ฉันมาเพื่อช่วยนายจริงหรอใช่แต่นายไม่ได้แข็งแรงกว่าแฮงแต่ฉันฉลาดกว่าแฮกงไม่ต้องกังวลฉันจะเป็นบอดี้การ์ดให้ นายจะปลอดภัยอืมขอคิดก่อนนะรู้แล้วสเก็ตบอร์ดเออใช้เจ้านี่สิออ,อ,อ,อมันจะใช้หยุดแฮงยังไงเอเอใช้ยากลุบมันแบบนี้เ,<อ>เขาก็เข้า<อ>มาไม่ได้แล้วแฮงจะไม่บาดเจ็บเพราะเจ้านี่ใช่ไหมขอฉันลองก่อนเฮฮไม่มีอะไรเกิดขึ้น เเฮฮ้้ยยฉันว่ามันไม่ได้ผลรอกออกมาขอฉันลองหน่อยเองั้นลองใช้กับดักอื่นไหมอกับดักด้านนอกชัดเจนเกินไปเราควรวางมันไว้ข้างใน กสอบ้ายมัดเชือกตรงนี้ดูนี่กับดักใหม่เสร็จแล้วเห็นกระสอบสายตรงนั้นไหมมานี่สิและมองที่แอปเปิ้ลเมื่อแห้งหยิบแอปเปิ้ลกับดักจะทำงานดูสิ ฉังมาแล้วไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องนายเองมาเร็วไปซ่อนกันไอ้อวแอปเปิ้ลเหรอฮอให้ฉันใช่ไหมเนี่ยอ้าวน้านี่นะเดี๋ยวไอ บางทีเราควรใช้กับดักอื่นเออฉันนึกอะไรออกแล้วทังคราวนี้เราทำได้แน่ ว่าคราวนี้จะได้ผลนะดูนะพอแห้งเปิดประตูทั้งจะตกลงมาใส่เขาแล้วแฮ้งจะพูดว่าขอโทษนะรูดอฟฉันจะไม่อยู่กับนายแล้วรูดอฟอยู่บ้านหรือเปล่าแฮงแหงแน่ไม่ห่วงเชื่อฉันเถอะนี่รูดอฟมีพัสดุมาส่งนะคบล้บนึกว่าจะเป็นแฮ้งซาอใจเย็นนั่นแค่พัสดุเองเดี๋ยวฉันไปหยิบเอง ระวังประตูด้วยนะโอรูดอฟดูสินี่มันรถไฟของเล่นรูดอฟจะให้ฉันเล่นกับมันแน่กินหวังจงโอ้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  มาอยู่บนรถตแล้วแข่งมาจริงๆแล้วไอ้แล้วเรายังไม่พร้อมดึกฉันออกบ้านทีเฮ้อดูด้ว้าวโอ่าบ้าช่วยดูโอ้ว้าวกิกี้นายทำสาเร็จ แน่นอนแฮงเลิกแกล้งรูดอปสักทีแกล้งงั้นเหรอฉันมาเพื่อขอโทษเขาขอโทษงั้นเหรอนายไม่ได้มาตำหนิเขาเหรอฉันไปสายเพราะฉั้นพาหญิงชรา,าไปโรงพยาบาลเพาป่วยนะแม่บอกว่าฉันทำดีแล้วเลยให้เค้กช็อกโกแลตกับฉันแล้ให้ฉันมาแบ่งมันใหรรน้รูดอเนะเหรอ,อฉันเข้าใจแล้ว

เออมีคนมาอ๋อไม่นะวิสโกนี่ฉันต้องการแบตเตอรี่ใส่ของเล่นไปซื้อที่ไหนดีล่ะอเออเครื่องหยอดเหรียญน,นี่อ่ะฉันขอแบตเตอรี่อ๋ออ๋ออ๋อ เขาต้องการแบตเตอรี่ทำยังไงดีละ่ะฮะรู้แล้วว้าวฮ่าฮ่าฮ่าฮฮด้แบตเตอรี่แล้วฮ่า <laughs> ฮ่าฮฮะ่าเกือบถูกจับได้แล้วเฮ้อเฮ้อ ออไม่นะรูดอฟอย่ามาตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้เอรื่องยอดเรียนนี่าอฉันอยากซื้อโซดาอ

โอ้เจ๋งฉันนี่ฉลาดจริงๆฉันอยากซื้ออย่างอื่นด้วยเฮอยากซื้ออย่างอื่นเหรอไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรฉันหาทางได้อยู่แล้วล่ะฮ่าอมฉันอยากซื้อแอปเปออ์ดอ้า มีบางคนกัดแอปเปิลไปแล้วฮอ้อเกิดอะไรขึ้นไม่นะฮะนึกออกแล้วฮะแอปเปลิลลูกใหม่เหรออ๋อเย,ย้เครื่องย้อนเหรียญเปลี่ยนสินค้าให้ด้วยฮะเมวเมว มาทางนี้เร็วมาดูเครื่องยอ่อเรียนวิเศษนี่สเออิเครื่องยอ่อเรียนวิเศษจริงเหรอขอาฉันลางในโอไม่นะมีวิวฉลาดมากมีหวังโดนจับได้แน่เลยเอ,อ๊อฉันข่าน้ำมะนาวเอ,อ๊ะน้ำมะนาวเอออันไหนคือน้ำมะนาวละ่ะอ่ะงั้นเราอันนี้ก่อนฮะไม่นี่ไม่ใช่น้ำมะนาว ว้าวมันเปลี่ยนขังให้จริงๆเอเห็นไหมฉันบอกแล้วอออออออเอออออไม่ไม่ใช่อันนี้ว้า นมแล้วก mm. ันฮะนมเข้าใจแล้วฮะอขอให้ใ oh ช่ท oh ีเธออ้ oh uh oh mm. uh. กออกมานะจะรู้ว่าเป็นพี่มียวๆมีวพี่ทำเครื่องหยอดเหรียญพังพี่ทำเหรอเออดูส๋สิมันไม่พังสักหน่อยแค่ไม่ได้เสียบลักเครื่องหยอดเหรียญเบบี้บัสฮะจริงๆด้วยหวนหล่อยหน่อย ใบไ,ไม้ร่วงตลอดเลยกว่าเท่าไรก็ไม่เสร็จสักทีเฮ้ยเอ๊ะนี่มันอะไรอ้โแม้นายเหนื่อยหรือเปล่าดูนี่สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันเครื่องทำทอร์นาโดมันจะช่วยคุ้ยใบไม้ขึ้นมา นี่คือปุ่มเปิดนี่คือปุ่มเพิ่มความเร็วโอ้อีกอย่างหนึง่งอ,อย่าใช้มันยกของหนักนะเพราะอันตรายรับไปสิหอมจัง,งเลยคีกีผลไม้ดูนะ่ากินจังเราามันไปทำแยมได้ <c oughs> น่าอร่อยแฮะ ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาพวกนั้นอีกแล้วโอ้ผลไม้ดูน่าอร่อยจังฉันจะทำแยนมได้เยอะแยะให้เจ้านายของฉันไ่ละ

โอ้สุงขึอร์สอน่อยสิโอโอลองเจอเครื่องทำเนโดนนี่หน่อยโอ้ก็เก็บเสร็จหรือยกีกี้ฉันเหนื่อยแล้วนะไอ้หนิดนั่นโอ้ ลมพัดนี่เย็นดีจังอฮ้ยฉันไม่ได้จะช่วยพวกเขาสักหน่อยกลับมาเลยเราคงเก็บมันมาทำแยมไม่ได้แล้วอ ว้าวสูงจังเลยกี่กี้นักฉลาดจริงจริงว้าย้งยังอยู่อีกละเดี๋ยวลองนี่อีกครั้งเครื่องทำทอร์นาโดเร็วขึ้น้ไอ้ หนึงได้ลูกหนึ่งลัวหน้มาแล้วดูสิพวกเขาหยิบพลาดแล้วอีกครั้งหนึ่งขานี้ต้องทำให้ได้ต้องสนุกแน่กีกีฉันช่วยเอง ฉันว่าฉันได้ยินเสียงคนนะอ๋ออ๊ะแน่ใจเหรอไม่เห็นมีใครเลยฉันเหนื่อยแล้วพักสักแป๊บเถอะนะโอเคเอยเจ็บจังเลยโอ้ยพวกเขาก็ไปแล้วผลไม้ทั้งหมดเป็นของฉัน โออนั่นเสียงอะไรกลับไปตรวจดูกันเถอว้าวผลไม้ร่วงลงมาเองแฮะแ้วแมมีเยอะด้วยโอ้ะโออ Oh, oh! นี e ne, ่เดินไปไหนนะอ๋ออ๋อ๋อบ้านคุณแม็กซ์นี่ฮะออ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยกแล้วเหรอ รู้อะไรไหมมันคือเครื่องซุปเปอร์อะไรครับเออไม่มีอะไรหรอก <c oughs> ฉันมีคำใบ้ให้แต่เธอไม่มีวันทายถูกแนะ่เอ <c oughs> มันคืออะไรอ่ะขอผมลองนะมันแปลว่าหมาแต่เห่าและกินไม่ได้มันคืออะไรเธอคงไม่รู้สินะงั้นกลับบ้านไปคิดซะ โอ้ผมรู้แล้วมันคือไส้กรอกไส้กรอกอโว้าวฮะฮะว้าวไส้กรอกยักษ์ดูน่าอร่อยจังโอ้โอ้ไอเจ็บนะโอ้โอ้โอ้เร็วเข้าปิดเครื่องทำอาหารซะฮะ เครื่องทาอาหารนี่เองวิเศษไปเลยโอ้ไปวิเศษสักนิดเป็นมาเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ยฉันอยากกินเยลยเยลี่ยากเยลลี่ไม่นะก็จบแฮกอ้ออยอ่าพยายามเลยไม่มีประโยชน์หรอกอืมอ๋อเราจะทำยังไงดีเราต้องปิดเครื่องซะ ผมช่วยเองอ๊มอ๊มอ่อผมจะกินให้หมดอ๊มใหญ่แย่ถึงตาฉันแล้วเฮ้อขยับมือได้แล้วเร็วเข้ารีบเอาชีสออกไปชีส โปรส่งให้เพื่อนของฉันขอบคุณเครื่องทำอาหารของคุณแม็กซ์อย่าพูดไม่จบเลยร้อนจังเลยกิ๊กิ๊กิ๊กพวกเรามาแล้วโอ้เยี่ยมเลยพวกเธอ มาชี้นี่เพื่อช่วยเราเหรออ๋อเครื่องทำอาหารฉันขอโดนัทใจกลั้นลูกเอาฉันขอสูตจิไอศครีมใช่ไหมไปซิขูดย้อนย้อนขอสักทีไอศครีมสายใหมโอ้โอ้เฮ้ยระวังนะเฮ้อไม่เห็นอะไรเลยเฮ้อฉันอยากได้สายไหมไม่กีกี้ช่วยฉัน

เอ๊ะอ no ๊มดนี่เก๊ก anyway> ๊กอวิสกาจัก้เก๊กเ๊กพวกเธอออกมาได้พว่มดช่วยเราไว้เจงขอบคุณนะมดขอบคุณนะเอ๊ะ เออคุณแม็กซ์อยู่ไหนเนี่ย